มาใช้นั้น เป็นการทำร้ายพระองค์ท่าน และเป็นการทำให้สถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรม นี่เป็นพระราชดำรัสรัชกาลที่เก้านะครับ ประยุทธ์อ้างว่าจงรักภักดี ทำไมไม่ทำตามกระแสพระราชดำรัส นอกจากนี้แล้ว ในหลวงองค์ปัจจุบัน พระเสวยราชท่านก็มีลาพระหัตถ์ ถึงอัยการสูงสุด ถึงประธานศาลฎีกา ให้ยุติใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ตอนนี้ประยุทธ์เอามาตราหนึ่งหนึ่งสองออกมาใช้ เป็นการขัดพระราชโองการ เป็นการทำลายล้างสถาบันกษัตริย์ เป็นการรังแกพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นประยุทธ์ มีความชั่วร้ายมาก ประเด็นนี้ประเด็นเดียว เราต้องรวมกัน ถีบประยุทธ์ออกไป ถีบออกไปด้วยความเคารพ ผมขอพูดเท่านั้นนะครับหวังว่าท่านทั้งหลายจะร่วมมือกันถีบประยุทธ์ด้วยความเคารพ ให้มันออกพ้นอำนาจรัฐบาลให้ได้เพราะมันทำสิ่งที่ขัด ต่อพระราชกฤษฎีการัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบขอบคุณครับที่อุตส่าห์ฟังผม
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสศิวรักษ์หน่อยได้หรือไม่ หากมวลชนฝั่งตรงข้ามได้ยินเสียงของท่านแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนรับรู้ร่วมกันตรงนี้ว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชานั้น นี่ได้ชอบด้วยกฎหมาย ขอให้ ร่วมกันถีบประยุทธ์ออกไป